สวัสดีครับผมวันนี้มา <coughs> ทำอะไรนะฮะ ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับที่ เราทำการตัดโครงซุปเปอร์วันนะฮะ ใช่แล้ววันนี้เราจะมา <coughs> ทำสิ่งที่ผมอยากทำก็คือ ขึ้นรถ แจแปนครับ โครงซุปเปอร์วันนะฮะสำหรับใครที่มีโครงซุปเปอร์วันแล้วอยากจะลองทำเจครับดูนะฮะเพื่อไม่ให้แบบ รู้สึกว่าซื้อมาประกอบเล่นแข่งไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ <coughs> จัดไป แต่ จะสู้กับเขาได้หรือเปล่านั้นผมไม่การันตีนะครับแค่แต่งเป็นแนวให้ดู การ ขอบอกว่าแนวการแต่งของผมนี้เป็นแค่แนวทางการแต่งนะครับใครจะไป adapt เสริมเพิ่มเติมอะไรหรือลดทอนอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเราไม่ว่ากันนะเป็นแนวทางเฉยๆนะฮะ โอเคเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ในขั้นแรกก็คือ เป็นการเตรียมโครงนะฮะ ผมบอกเลยว่าด้านหน้าของโครงซุปเปอร์วันนั้นไม่มีรอย จุดยึด กันชนหน้านะฮะ ไม่มีเลยนะครับไม่เหมือนซูเปอร์ทูนะฮะ ฉะนั้นหมายความว่าไงหมายความว่า ถ้าอาจจะต้องเป็น J ครับ 100% เลยนะฮะ J ครับ 100% ก็คือตัดทุกอย่างนะฮะตัดเกือบทุกอย่างนะฮะ อันนี้เราก็คือ เราจะตัดด้านหน้าทิ้งไปเลยนะครับเพราะไม่ได้ใช้ แต่จะเหลือแค่จุดนี้นะฮะ จุดวงกลมเนี้ยเพราะอะไรเพราะว่า เราจะทำใส่กันชน นะครับด้วยเบรกใหญ่นะฮะ ก็จะใส่ดามหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้จะมีรู ยึด2จุดเห็นไหม ตรงเนี้ยเจาะรูได้เลย แล้ว ตัวดามหน้าใส่ยังไงตัวดามหน้าก็ ที่คิดไว้มี2แบบนะฮะก็คืออาจจะ ยึด อะไรนะ เอาไอ้เนี้ยเอาตัว ยึดจากจุด3รูนี้หรือว่า เจาะรูใหม่เพื่อให้พอดีกับ รูตรงนี้นะ ถ้าเอามาเทียบกันเนี่ย ก็จะอยู่ตรงรูกลาง2จุดนี้พอดีนะฮะ โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราตัดโครงก่อนนะครับ หลังจากเราตัด ตัวคอเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ ทำไงต่อก็ เห็นรูตรงนี้ไหม เนี่ย สองรูเนี้ย เราจะทำการเจาะสองรูตรงนี้นะฮะให้เป็นรูนะครับเพราะว่า เผื่อ ก็คืออาจจะใช้ก็ได้หรืออาจจะไม่ใช้ก็ได้นะฮะ ล็อกกับตัวกันชน เบรกใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะรูกัน เจาะรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับของ Super Two Super One นะฮะ ทีนี้ เราจะมายุ่งกับเบรกใหญ่ต่อนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ตรงเนี้ย ปีกตรงนี้ไม่ได้ใช้เราตัดทิ้งได้เลยนะฮะเราจะใช้แค่ส่วนบนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการตัดทิ้งเลยนะฮะ ตอนนี้ได้ทำการตัดทิ้งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวเบรกใหญ่นะครับ ทีนี้ตัวนี้จะเป็นฐานนะฮะ จะเป็นฐานสำหรับใส่นะฮะ ทีนี้มันจะมี2กรณีคือ เราจะยึด ระหว่างยึดกับตัว3รูนี้3รูนี้ยึดกับ ยึด2ด้านซ้ายขวานะครับก็แล้วแต่จะสะดวกของเพื่อนๆเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวในกรณีนี้พอดีผมขี้เกียจที่จะเจาะรูตรงตัวกันชนงั้นผมจะยึด 3.2 รูตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเจาะรูเลยแล้วกันเนาะ อ๋อแล้วก็ จะมีทริคเพิ่มเติมตรงที่ว่า ตรงเนี้ย กันชนเนี่ยมันโนนขึ้นมาเห็นไหม เพื่อให้มันราบเรียบและใส่ตัว FRP ได้เราจะทำการ ขัดออกนะฮะ เอาตะไบหรืออะไรก็ได้ขัดออกให้มันเรียบเท่ากับตัวมุมซ้ายขวาของโครงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปขัดกันก่อนนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับรูนะครับ อันนี้ก็เจาะ เตเปอร์ไว้นะฮะเพราะว่าจะได้ ใส่เบรกใหญ่แล้วไม่สะดุดหัวน็อตนะฮะ ทีนี้ก็ ใส่น็อตใส่เตเปอร์เข้าไปแล้วก็ เจาะที่รูนะฮะที่รูเจาะใหม่ของตัวโครงแล้วก็ขันเข้าไปนะฮะ รูที่สามารถขันน็อตได้แล้วไม่หลุดง่ายๆก็คือ 1.8 มิลก็คือรูที่เจาะล้อนั่นเองนะฮะสว่านเจาะล้อเท่านั้นนะฮะที่จะเจาะ รูได้นะฮะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้ฐานหน้าแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อน อันนี้มีให้เพื่อนเลือก2ช้อยนะครับ อันดับแรก เราจะมี mark เจาะรูแล้วนะฮะ ก็เท่ากับว่าตรงนี้เราจะเจาะรูเพิ่มได้โดยที่ไม่มีสะดุดแน่นอนกับ เจาะรู ยึด ตรงนี้ด้วย เพื่อยึดน็อต2ตัว ซ้ายขวาหรือจะเป็น3ตัว หรือจะแค่ตัวกลางตัวเดียวก็ได้นะฮะ แต่ถ้าตัวกลางตัวเดียวก็จะมีโยกนิดนึง แต่มันก็ มีวิธีแก้อยู่ นะครับ ก็คือ ใช้ไม้ดามองศานะฮะ ใส่ระหว่างรูกลางตรงนี้นะฮะ อย่างนี้เป็นตัวไม้องศานะครับผม ก็ยัดไปดูนะฮะ <coughs> เกือบได้ ติดอะไร ติดตัวโครงต้องย่น ให้สั้นกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเหลากันนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ผมเจาะรูเพิ่มเป็นตัวเลือกสำหรับการใส่จุดยึดนะครับผม ทีนี้ก็ อันนี้ผมคว้าเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่เบรกนะฮะ แล้วก็ตามด้วย ไม้ดามองศานะครับ แล้วก็ตามด้วย กันชนหน้านะฮะ จะเป็นมันติหรือโค้งก็ได้ แต่ผมใช้3 เอ็นเพราะว่า มันหนานะฮะ เนื่องจากว่าส่วนหน้าเป็นส่วนที่บางก็เลย ถ้าไปชนกำแพงอะไรเนี่ยก็อาจจะทำให้แบบว่า มันไอ้นี่ได้นะฮะ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหักมันงอได้ก็เลยต้องใช้ความหนานิดนึงนะฮะ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะฮะ อันหนึ่งถ้า มีคำถามว่าจะทำตบหน้าทำได้ไหม ก็ตบหน้าก็ทำได้นะฮะ ตบหน้าแต่ก็แค่ ต้องเพิ่มความยาวของเสาตรงจุดที่ยึดกับตัว กันชนตรงนี้นะฮะ ให้มันยาวอีกหน่อยนะครับ ก็จะใส่ ตบหน้าทำตบหน้าได้นะฮะ อันนี้ต้องยึดให้แน่นนิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าอย่ายึดน็อตไม่แน่นก็จะมีขยับได้ อันนี้ผมพลาดตรงที่ว่า ผมเหลาด้านหน้าสั้นเกินไปทำให้ตัว ไอเนี้ยตัวกันชนมันไม่ชนกับส่วนอันนี้พอดีนะครับ ทีนี้ถ้าอย่างเนี้ยมันแก้ยังไงก็แก้อย่างที่ผมบอกว่ายึดเป็น2จุดแทนนะฮะ อยู่แน่นอนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ หยุดแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ใส่ล้อใส่เฟืองกันนะครับ ก็ ชอบถูกใจกดติดตามได้เลยนะฮะ ผมพยายามอัพตลอดนะฮะ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ สนับสนุนค่าไหล่ผมก็กดดูโฆษณาผมก่อนเริ่มคลิปหรือสมัครสมาชิกได้นะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ